พนมสวรรค์ค่ะ ตอนนั้นยังไม่รู้ชื่อ ไปเรียกอะไรเจ็ดชั้น เจ็ดชั้นอะไร <laughs> ไม่ได้เจ็ดชั้นอะไรเลย น้องชื่อพนมสวรรค์นะคะ น้องไม่มีกลิ่นค่ะ ลองดมดูแล้ว น้องให้ฟีลลิ่งที่สวยมากค่ะ ดูสิ แสงแดดตกลงมากระทบอะ สวยมาก ช่อนี้ก็จะเล็กหน่อย ช่อนี้เล็กสุด ช่อนี้ใหญ่บุ้มเลยอะ ตาฮักตาแพงเนาะ ดูสิ เสียงรถก็จะดังๆ นะ เป็นช่วงเวลาที่คนเลิกงานกันนะคะ สวยเนาะทุกคน ยังไม่สุดนะเนี่ย เห็นไหม เนี่ย ยอดยังจะมีอยู่อีกนะ ยังไม่สุดค่ะ ยังจะบานได้อีก ชอบชอบ อึ๊บ ออกมาน้อง อย่าไปพันกัน อยู่ใครอยู่มัน งามแฮง ดูรูปทรงของใบสิ เก๋มากค่ะทุกคน เนี่ย ใบเป็นแฉกๆ สวยอะ เก๋สุดๆ แล้วก็แบบสีเขียวปี๋ แล้วก็ดอกสีแดงอมขาว มีความขาว มีความแดงส้มอะค่ะ สวยอะ ตัดกันแล้วรูปทรงของช่อก็เป็นแบบชั้นๆ ขึ้นมา โอ้ย เลิศสุดๆ ใครยังไม่มีหามาปลูกนะคะ ชอบชอบ งามคักงามแน่